สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก และจากราศีพิจิกไปอยู่ที่ราศีตุลเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ดาวพุธย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมังกรค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยดาวพุธจะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิก อยู่ที่พิจิกเนี่ยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ทีเนี้ยมาอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ย ดาวราศีพิจิกกับดาวเจ้าเรือนอ่ะ คือดาวอังคาร พุธอยู่ในเรือนอังคารนี่เรียกเรียกว่าคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่าของคุณน่ะมันเป็นเรื่องอะไร ทีนี้ดาวพุธเนี่ยมันก็มองได้คือเรื่องคำพูดทั้งหมด ใช่ไหมอ่าการสื่อสารทั้งหมดเลย เอกสารสัญญาต่างๆก็ได้ เครื่องมือสื่อสารก็ได้ค่ะ อยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งคู่วาทะเนี่ยดาวพุธคุณเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริ อยู่ในเรือนราภะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่ในราภะด้วย ก็มองอย่างนี้ว่าอริราภะเนี่ย เอ่อคือถ้าคุณจะมีการ หาอะไรซึ่งเรื่องของรับผล คุณต้องใช้ความพยายามให้เต็มที่ อ่ามีตาต้องไปบุกเบิกไปเอ่อไปลุยไปอะไรเงี้ย คุณจะต้องใช้ในเรื่องของการเจรจาให้ดีๆ มันเกี่ยวกับดาวพุธนี่แหละ การเจรจาเนี่ย ต้องมี คำพูดที่เอ่อ มีวาทศิลป์ในคำพูดนะ รวมถึงการพูดจาที่ ให้ ดีพูดจาเรียบร้อย หรือพูดจา ให้เขาเรียกว่าฉลาดที่ใช้คำพูดเนี่ย มันมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะ ก็ระวังว่าสมมติว่าอ่าสมมติคุณถ้าเห็นภาพหน่อย คุณเป็นคนเออเป็นเซลล์ป่ะล่ะเอออย่างคุณเป็นเซลล์เนี่ย คุณคุยอะไรกับลูกค้าเนี่ย คนคุณเองก็ต้องพูดจาให้ดีใช่ไหมเออรู้จักใช้คำพูดเนี่ย คุณก็จะได้ลูกค้าคนนี้ แต่มันมีแต่ เพราะว่าพุธอยู่ในเรือนอังคารเนี่ยเขาเรียกคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งใช่ไหมคะ บางทีอ่ะ ลูกค้าก็อาจจะมีความคิดเห็นอะไรที่มันแตกต่างจากคุณเองก็ได้ หรือมีข้อข้อแย้งอะไรกับคุณเนี่ย หรือข้อต่อรองอะไรกับคุณเองเนี่ย เออคุณจะทำยังไงล่ะ หรือ ไม่อาจจะเป็น ลูกค้าคนเนี้ยที่เราเจอเนี่ย เป็นคนพูดจาเอะอะผงผางเสียงดังไหม เออพูดจาตรงไปตรงมา พูดจาแบบ เอ่อให้คุณทำให้คุณไม่สบายใจ เวลาคุณจะไปหาลูกค้าเนี่ย เจอลูกค้าแบบเนี้ย คุณมีวิธีแบบไหนล่ะ ที่จะ ทำให้ลูกค้าลูกค้าคนเนี้ย ตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณ คุณเองก็ต้องมีกลยุทธ์เนาะ เพราะกลยุทธ์ของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ หรือ อ้าว ถ้าเดิมเราเป็นคนพูดจา ตรงไปตรงมา เอะอะเสียงดัง เป็นคนพูดจาผงผางอะ เรารู้แล้วนี่ว่าเราจะต้องมีการไปพบปะลูกค้าใช่ไหมคะ ในช่วงระยะเวลา เจ็ดแปด วันเนี่ย เราก็ซอฟต์คำพูดลงมาหน่อย ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นค่อนข้างได้ยากมากเลย แต่ถ้าเรามองในมุมลบมั่งเนี่ย อ่า มุมลบเนี่ย อริคือปัญหาอุปสรรคนะ เกิดขึ้นกับเรื่องของลาภผลคุณเอง เกิดขึ้นอย่างไร รวมถึงโรคภัยด้วยก็ได้ค่ะ ในการที่คุณจะไปติดต่อลูกค้าเนี่ย บางทีอ่ะ คุณมีผู้ คู่แข่งขันทางการค้าไหมล่ะ ศัตรูเก่า ศัตรูใหม่ไหม เจ้าหนี้หนี้สินอะไรก็ว่าไปเนี่ย หรือเหตุคนอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นใน ระหว่างที่คุณจะไปติดต่อลูกค้าคนเนี้ย มันก็เป็นปัญหาให้เหมือนกัน แต่ทีนี้ปัญหาเนี้ยแต่ละคนมันแตกต่างกันไป เพียงแต่บอกว่ามันเป็นเรื่องของดาวพุธ คำพูด คุณก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะคะว่า เอ่อ ที่คุณไปคุยคุยลูกค้าเนี่ยมีไหมในกรอบระยะเวลาเนี้ยก็ลองไปปรับ ปรับใช้ในตามสถานการณ์คุณว่า เพียงแต่บอกว่าเออนะดาวพุธน่ะ อยู่ในเรือนอังคาร เราทำอะไรเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดต่างๆ เนี่ยมันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะ ทีนี้ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะมาอยู่เรือนรำเรือนละพะเนี่ย คุณน่ะจะประสบความสำเร็จเป็นตัวเงิน ก็ได้ หรือ เรื่องของลูกค้าก็ได้ ตัวลูกค้าก็ได้ มีความสุขก็ได้ค่ะ มีความสำเร็จ แต่สิ่งที่คุณ ประสบความสำเร็จเนี่ย บอกก่อนว่า อาจจะพอประมาณไหม หรืออาจจะได้ ไม่ครบตามจำนวนที่คุณต้องการไหม ในระยะเวลา เจ็ดแปดวันเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะ ลาภผลของคุณคืออะไรนะคะ รวมถึงบางคนก็มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค แต่อย่างเงี้ยคือก็ได้พอประมาณแหละ หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เลยก็ได้ เห็นไหม มันจะแตกต่างกันนะ เพราะทุกอย่างคุณต้องดูว่าพื้นเดิมเราเนี่ย ดาวพุธเราเนี่ย พื้นเดิมดาวพุธของเราแต่คนเนี่ย อยู่ ตำแหน่งอะไรทางโหราศาสตร์ เนี่ยมันจะแตกต่างกันด้วย แล้วก็รอบอายุด้วยนะคะ หรือบางคนน่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ลาภคุณก็ได้ ทีนี้ให้ลาภเนี่ย ลาภเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของเงินสดสักทีเดียวนะ มันจะเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้นะคะ หรือให้คำแนะนำคุณก็ได้เหมือนกัน เพราะเป็นดาวพุธนี่ อ่า เขาจะให้ยังไงล่ะ ก็จะให้คุณแนะนำคุณทำอะไร แล้วก็เกิดผลประโยชน์ ผลตอบแทนกลับมา แต่ก็อาจจะเกิดพอประมาณก็ได้นะคะ ก็ให้ดูดีๆนะ หรือบางที ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เขาอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างอะไรกับคุณไหม ในเรื่องของที่คุณจะไป หารับผลน่ะ เราไปปรับดูกันนะคะ พอวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีพิจิกกลับไปที่ราศีตุลอีก อ่า ทีนี้อยู่ที่ราศีตุลเนี่ย อยู่จนที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ดาวเจ้าเรือนอริกับดาวสุภะกลับไปอยู่ที่เรือนกัมมะละ คราวนี้มุมบวกก็คือมันจะเกี่ยวข้องเรื่องการงานใช่ไหม การงานของคุณน่ะ มีดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่เนี่ย สิ่งที่คุณจะทำ ริเริ่มทำ ในช่วงกรอบระยะเวลาเนี้ย อ่า คุณเองก็ต้องใช้ความพยายามให้เต็มที่ อ่า เรื่องของอะไรบ้างล่ะ เป็นดาวพุธคำพูดแหละ คำพูดเอง เอกสารเอง หรือสัญญาต่างๆ คุณดูให้ดีๆในเรื่องการงาน มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จหน่อย ประความประสบความสำเร็จได้ แต่บางทีอ่ะ เราอาจจะต้องเหนื่อยในการหาข้อมูลต่างๆไหม ในเรื่องการงาน อันนี้ต้องดูนะคะ ลองไปปรับใช้กันดู เพราะไม่รู้ว่าการงานของแต่ละคนคุณทำหน้าที่อะไรกัน หรือ อ้าว ก่อนหน้านี้อะไรสิ่งที่เราพยายามทำมาในเรื่องการงานเนี่ย เออ มันก็อาจจะเห็นรูปร่าง เกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบมั่ง มุมลบคือ อริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย ที่มันเกิดขึ้นกับการงานของคุณอะเกิดจากใคร อริมันคือเกิดจากบุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ ที่จะเป็นปัญหาเรื่องการงานคุณเอง รวมถึงศัตรูเก่าศัตรูใหม่ คู่แข่งขันทางการค้าเอง เจ้าหนี้ก็ได้ หนี้สินก็ได้ ทีเนี้ยบริบทของแต่ละคนมันแตกต่างกัน นั่นถึงบอกว่าคุณก็ไปดูแล้วกันว่ามีเรื่องอะไร จะมีการเซ็นสัญญาอะไรไหม เออ อาจจะมี ถูกคู่แข่งขันทางการค้า ตัดหน้าไปเซ็นสัญญาไหม เขาให้อะไรนะ เงื่อนไขดีกว่าบริษัทงานของบริษัทคุณไหม อ่ะ ไหม เนี่ยมันต้องแตกต่างกันเนาะ ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะคะ รวมถึงของโรคภัยด้วยเนาะ แล้วดาวพุธเองก็เป็นดาวเจริญสุภะ สุภะอยู่ในกัมมะเนี่ย บางคนนะ จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำด้วยสติปัญญา และ แรงกายของคุณเอง หรือบางคนจะได้ทำงานในที่ตัวคุณรักและฝันไว้อะ อันนี้ก็ดูว่าคุณฝันกันไว้ บางคนอยากได้คุณพ่อหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ สนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณ หรือฝากงานให้ก็ได้ บางคนอาจจะเป็นการได้ติดต่อเรียนในเรื่องของ การเรื่องเรียนเนี่ยทำแล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศเกิดขึ้น บางคนมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย จะได้มีการ ได้การ ได้สิ่งตอบแทนจากการติดต่อ การประสานงาน การเข้าสังคมก็ได้เหมือนกัน บางคนก็มองอย่างนี้ว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยจับตาดูเรื่องการงานคุณอยู่ไหม หรือบางคนน่ะอาจจะมีคนที่อื่นเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อื่นเขามองการทำงานคุณอยู่ และเห็นว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งเรื่องการงานก็ได้ หรือเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเรื่องการการงานเก่งพวกเฉพาะทางเนี่ย เขาอาจจะมาซื้อตัวคุณไปทำงานที่บริษัทเขาก็ได้นะคะ อันนี้ดูแต่คนนะว่ามีเรื่องราวอะไรแตกต่างกันไป แต่ถ้าของใครมีปัญหาได้เกิดขึ้นในเรื่องการงานเนี่ย น้ามองงี้ว่ายังไงอ่ะมันยังมีวิธีแก้ไขกันได้ เออ แต่บางคนอาจจะแก้ไขเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขหน่อย ก็ไม่ต้องกังวล ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยให้ใจเย็น แล้วค่อยๆหาข้อมูลเนี่ยคุณน่ะยังไงก็แก้ไขกันได้นะ หรือบางทีคุณอาจจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือคุณเพื่อนฝูงก็ได้เนี่ยทำให้ปัญหาที่คุณเจอคลี่คลายไปทางที่ดี รวมถึงเรื่องของโรคภัยด้วยนะคะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ก็คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ